สิบห้า พระกุมารกัสสปะ
พระธรรมกถึกผู้เรืองนาม ท่านเป็นบุตรนางภิกษุณี นางภิกษุณีผู้มารดาของท่านตั้งครรภ์โดยไม่รู้ตัวก่อนมาบวช บวชมาแล้วเมื่อครันโตขึ้น ปรากฏต่อสายตาประชาชน พระเทวทัตผู้ดูแลภิกษุณีกลุ่มนี้ ได้ตัดสินใจให้ท่านลาสิกขาโดยไม่สอบถามรายละเอียด นางภิกษุณีเชื่อมั่นว่าตนบริสุทธิ์ จึงอุทธรณ์เรื่องต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์รับสั่งให้พระอุบาลีเป็นประธานพิจารณา ท่านอุบาลีจึงขอแรงนางวิสาขา และอนาถบิณฑิกะเศรษฐีช่วยคลี่คลายคดี นางวิสาขาจึงได้ตรวจสอบอย่างละเอียด ถึงวันเวลามีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย วันประจำเดือนหมด และตรวจดูความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย มีมติว่านางตั้งครรภ์ก่อนบวช นำความกราบเรียนพระเถระ พระเถระอาศัยข้อมูลนั้นเป็นหลักฐาน ประกอบคำวินิจฉัยตัดสินให้นางภิกษุณีบริสุทธิ์ เมื่อนางคลอดบุตรมาก็เลี้ยงดูในวัดนั่นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปพบเข้า จึงขอไปเลี้ยงเป็นโอรสบุญธรรม กุมารน้อยจึงมีชื่อว่ากุมารกัสสปะ เมื่อเติบโตมารู้เบื้องหลังชีวิตตนเองจึงสลดใจ ไปบวชเป็นสามเณรปฏิบัติธรรมจนบรรลุพระอรหันต์ ข้างฝ่ายภิกษุณีมารดา มัวแต่คิดถึงลูก การปฏิบัติธรรมมิได้ก้าวหน้าแม้แต่น้อย วันหนึ่งเห็นสามเณรบุตรชาย ขณะออกบิณฑบาต
จึงรี่เข้าไปหา
ร้องเรียกว่า โอ้ ลูกแม่ แม่คิดถึงลูกมาก ลูกสบายดีหรือ สามเณรอรหันต์คิดว่าถ้าพูดดีๆกับแม่ แม่ก็จะไม่สามารถตัดความรักระหว่างแม่กับลูกได้ การปฏิบัติธรรมก็ไม่ก้าวหน้า จึงพูดอย่างเย็นชาว่า อะไร จนป่านนี้แล้ว แค่ความรักระหว่างแม่กับลูกยังตัดไม่ได้ จะทำอะไรสำเร็จ ว่าแล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้นางภิกษุณีผู้มารดาเป็นลมสลบณตรงนั้น ฟื้นขึ้นมาได้ ก็ตัดใจว่า เมื่อลูกไม่รักเราแล้ว เราจะมัวคิดถึงเขาทำไม กลับสำนักภิกษุณีสงฆ์คร่ำเคร่งปฏิบัติภาวนา ไม่ช้าไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ เป็นอันว่าสามเณรหนุ่ม ได้ช่วยพามารดาของท่านลุถึงฝั่งแล้ว เมื่ออายุครบบวช ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ท่านได้ฟังพระโอวาทของพระพุทธองค์ เรื่องปริศนาธรรมสิบห้าข้อ วัมมิกสูตร ได้บรรลุพระอรหันต์ มีเจ้านครเศรษฐพยะนามว่าปายาสิ มีความเห็นผิดอันเป็นภัยร้ายกาจต่อพระศาสนา และระบบศีลธรรมจรรยาคือ เชื่อว่านรกสวรรค์ไม่มีจริง บุญบาปไม่มี ชาติก่อนชาติหน้าไม่มี เนื่องจากปายาสิเป็นนักพูดมีวาทะคารมคมคาย จึงสามารถหักล้างสมณพราหมณ์ได้เป็นจำนวนมาก เรียกว่าเป็นที่ขยาดไปตามๆกัน พระเถระอรหันต์หลายต่อหลายรูป ท่านก็หมดกิเลสเท่านั้น ไม่มีปฏิภาณปัญญาจะไปโต้ตอบ จึงถอยห่างออกไป พระกุมารกัสสปะจึงไปโต้วาทะกับปายาสิราชัน ใช้เหตุใช้ผลอธิบายประกอบอุปมาอุปไมยในประเด็นข้อสงสัยต่างๆของปายาสิ ในที่สุด ปายาสิยอมจำนนปฏิญาณตนเป็นอุบาสก อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา เจ้าปายาสิเชื่อว่านรกไม่มี สวรรค์ไม่มี โดยทดสอบจากชีวิตจริงของคน คือ
สั่งนักโทษประหารว่า
ถ้าตายไปตกนรกจริง ให้กลับมาบอก นักโทษคนนั้นรับปากแล้วก็ไม่เห็นกลับมาบอก จากนั้นก็ทดลองเช่นเดียวกันกับอุบาสกผู้มีศีลธรรม ว่าหลังจากไปเกิดในสวรรค์แล้ว ให้กลับมาบอก ก็ไม่กลับมาบอกเช่นเดียวกัน โดยวิธีนี้เจ้าปายาสิจึงสรุปว่า นรกไม่มี สวรรค์ก็ไม่มี พระเถระอธิบายโดยยกอุปมาอุปไมยให้ฟังว่า
เพียงแค่นักโทษประหารจะขออนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
เพื่อไปสั่งเสียลูกเมียแล้วกลับมาให้ประหาร ทางการยังไม่อนุญาต นักโทษประหารไม่มีอิสระ เสรีภาพจะไปไหนได้ตามใจ สัตว์นรกยิ่งกว่านั้น หาโอกาสจะไปไหนไม่ได้ ถึงเขาไม่ลืมคำมั่นสัญญา
เขาก็ไม่สามารถกลับมาบอกได้ฉันใดฉันนั้น ครั้นถูกแย้งว่า สัตว์นรกไม่มีอิสระก็พอฟังขึ้น
แต่คนที่ตายไปเกิดในสวรรค์ มีอิสระเสรีเต็มที่ แต่ทำไมยังไม่มาบอกอยู่ดี เหตุผลที่พระเถระยกมากล่าวในข้อนี้คือกำหนดระยะเวลา เวลาบนสวงสวรรค์นั้นช้ากว่าเวลาในโลกมนุษย์ วันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดา เท่ากับหนึ่งร้อยปีของโลกมนุษย์ ถึงแม้เขาไม่ลืมคำมั่นสัญญา เพียงคิดว่ารอสักครู่ค่อยกลับไปบอก สักครู่ของเทวดาก็เป็นสิบเป็นร้อยปี
เจ้าปายาสิ ผู้รอคำตอบก็คงจะกลายเป็นฐานเถ้าธุลีไปนานแล้ว
วิธีการที่พระกุมารกัสสปะตอบคำถามหักล้าง ความคิดของเจ้าปายาสิ ท่านใช้หลายวิธีเช่น อธิบายตรงๆ ยกอุปมาอุปไมย หรือใช้วิธีอนุมาน เพราะรู้จักใช้เทคนิควิธีหลากหลายเช่นนี้
จึงสามารถทำให้นักปราชญ์อย่างเจ้าปายาสิยอมรับ
และถวายตนเป็นอุบาสก อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในเวลาต่อมา นับว่าท่านพระกุมารกัสสปะ
ได้ทำประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาอย่างมหาศาล
ท่านดำรงชีวิตอยู่จนถึงอายุไข แล้วก็นิพพาน